so first is usually games. Okay, of So the first night never usually that bad any the games, so play through. never in I'll any bad play สิ่งที่พวกคุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือ Final at f r e d d y ถ้ามีอะไรบางอย่างที่ผมสงสัยมากกว่า Samur Buda ก็คือทำไมเกมนี้มันอยู่ทุกที่เลยวะมาในรูปแบบของเกมที่ทุกคนรู้จักเป็นหนังที่กำลังทำภาคสองหนังสือคอมิกหรือจะมาในรูปแบบวิดีโอช็อตสามแพลตฟอร์มเฮ้ยพัจะบ้าทำไมอยู่ดีๆดีถึงสนใจเรื่อง Final at f r e d d y ล ah? ่ะวันเพิดเกมอิตีเฮอร์เรอร์ที่ออกมาในปี2014ัี่ที่ทำคลิปนี้เพราะอยากได้วิวใช่ไหมล่ะ ว่านั่นแหละประเด็นในขณะที่เกมผีอินดี้อื่นหายไปตามเวลาทำไมเกมนี้ถึงยังอยู่อะและยังออกเกมใหม่มาเรื่อยๆด้วยเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นผมจะโชว์รายชื่อเกมฟอนเนลทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและนี่คือรายชื่อของเกม Hol อแล้ไหนทั้งหมดและนี่คือรายชื่อของคลิปที่กูทำเฮ้กูต้องลงคลิปใหม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นครับทุกคนวันนี้หัวข้อของคลิปเราคือประวัติของเกมฟ i น a นลเอ็ดฟรีดี้และทำไมมันยังเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ เรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบางครั้งก็สามารถเกิดมาจากคนคนเดียวเรื่องราวในคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดผู้พัฒน,นาเกมคนนี้และทุกคนก็คงรู้จักชื่อของเขาเป็นอย่างดีเขาเป็นผู้ให้กำเนิดกับแฟนชายของฟา a f นมาทั้งหมดแนะ่นอนครับผมกำลังพูดถึงบิลเกตสกอตต์คาร์าตันนั้นเป็นเกมเดเวลอปเปอร์ชาวอเมริกันที่มีความฝันอยากพัฒน,นาเกมเป็นอาชีพหลักแล้วเขาทำยังไงน่ะหรอ เขาก็ทําเกมสิครับทาจนกว่าจะมีใครสักคนมาเห็นคุณค่าและพรสวรรค์นในตัวเขามากพอที่จะให้โอกาสพี่แกนเนี่ยได้ผลิตเกมหลายเกมมาก่อนที่เขาจะมาทําฟนแอปนะครับส่วนใหญ่ช่วงนั้นเป็นเกมสล็อตเลยนะแต่ดูเหมือนว่าผลงานเอกสำหรับเขาในช่วงนั้นก็คือเกม Shipper andson l u m b e r Company หลังจากเกมนั้นได้ออกเปิดตัวได้ไม่นานสกอตก็โดนคิดดีไซน์อย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องของดีไซน์ตัวละครเพราะว่ามันน่ากลัวเกินไปซึ่งก็เขาก็มีพอยนะดูหน้ามันดิ ด้วยเหตุการณ์นี้เองจึงทําให้เขานั้นเป็นซึมเศร้าอ,อย่างหนักหนักจนแทบอยากเลิกทางเกมไปเลยจะกลับบ้านไปเลี้ยงลูกและใช้ชีวิตอยู่กับเมียแทนแต่ก่อนที่เขานั้นจะยอมแพท้ทุกอย่างเขาก็ได้คิดในหัวตัวเองว่าเฮ้ยถ้าตัวละครมันน่ากลัวนักทําไมไม่ทําเป็นเกมผีไปเลยล่ะแล้วใครจะไปรู้ล่ะครับว่าประโยชน์นั้นประโยชน์เดียวจะเปลี่ยนโลกของเกมเฮอร์เรอร์อินดี้ไปตลอดกาล นั่นแหละจุดเริ่มต้นของฟลายแอสเฟรดี้เกมสยองขวัญที่ตัวละครขยับไม่ได้นั่งเป็นยามกันตุ๊กตา4ตัวไม่ให้เข้ามาในออฟฟิศจนกว่าจะถึง6กโมงเชา้าใครจะไปคิดล่ะครับว่าคอนเซปต์ที่ดูธรรมดารรมดาแบบนี้จะทําให้โลกอินเทอร์เน็ตบ้าคลั่งลุกเป็นไฟเกิดเป็นการตั้งทฤษฎีคาดเดาขู่ฆ่าเกิดแฟนดอมเกิดการแข่งขันเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แต่ที่สําคัญที่สุดเลยทําไมล่ะ ทำไมเกมมันถึงดังได้ขนาดนั้นในเมื่อคอนเซปต์ของเกมถ้าเทียบกับยุคนั้นแล้วก็ไม่ได้ดูแปลกใหม่อะไรขนาดนั้นนั่นแหละครับประเด็นแรกที่เราอยากมาพูดกันเกี่ยวกับเกมนี้นั่นก็คือเรื่องของความน่ากลัวก่อนอื่นเลยความน่ากลัวนั้นเป็นเรื่องที่ b ั e c t i v e หมายความว่าความน่ากลัวของเราแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันแต่เพื่อเป็นหลักฐานว่ามีคนมองเกมนี้เป็นเกมสยองขวัญจริงๆเราต้องมาลงพื้นที่กันหน่อย <S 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 นี่คือโดมครับเหยื่อสังคมโรงเรียนปฐมเพื่อนวัยปฐมมีปมจากแฟนเอฟเวอรี้เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยผมไปบังคับให้เขาดูนะฮะตัวไม่แบบจัมสแกร์อ่ะกูน่ากลัวกูคิดว่ามันน่ากลัวละหนึ่งสองคือแบบดีไซน์มันก็แบบฟันแหลมๆอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหียแต่จริงนะกูว่ามันน่าอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นอีกกูยังไม่แน่ใจอ่ะเออยังไม่ค่อยรู้ว่าแบบจริงๆมันน่ากลัวเพราะอะไรขนาดนั้น อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับโดมเองยังไม่รู้ตัวเลยว่าทาไมตัวเองนั้นถึงได้กลัวเกมนี้ขนาดนี้แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเพราะผมรู้อันเคนนี่วาเล่คือความรู้สึกไม่สบายใจเมื่อได้เห็นอะไรบางสิ่งหรือบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์อย่างชัดเจนยกตัวอย่างเช่นกราฟนี้เป็นต้นหากสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์แต่ในขณะเดียวกันก็มีจุดเล็กๆที่บ่งบอกถึงความไม่ใช่มนุษย์ทําให้เกิดสิ่งมีชีวิตรูปร่างที่ทําให้เรารู้สึกกลัวหรือไม่่่สบาายยยใจยกตัวองเชน แล้วดูเหมือนว่าคุณสกอตนั้นจะใช้จุดนี้ได้เป็นอย่างดีการที่เขาได้ออกแบบตัวละครนั้นที่มีลักษณะชัดเจนว่าเป็นตุ๊กตาแต่ดันเสริมส่วนที่คล้ายมนุษย์เข้าไปอย่างเช่นดวงตามันทําให้ตัวละครนั้นมีความรู้สึกของอันคานิวเล่อย่างที่กล่าวขึ้นในข้างต้นบวกกับเกมเพย์ที่มีเหล่าแอนิเมชั่นิกพวกนี้สิ่งมีชีวิตที่เราไม่สามารถเดาได้ว่ามันคือตัวอะไรค่อยๆเดินมาหาเราและเรานั้นไม่สามารถขยับได้ไม่สามารถวิ่งหนีไปไหนได้มันสร้างบรรยากาศที่อึดอัดเหมือนกับฝันร้ายนนนราายยยทีี่่่่่่ไไมวคคคุุณณออกกตตตืแห็ิดูบเง แต่เหนือก็สิ่งใดที่กล่าวมาข้างต้นสิ่งที่เป็นตัวแบกเรื่องความน่ากลัวสุดๆในเกมนี้ที่ผมสามารถพูดได้เต็มปากก็คือเรื่องของ sound design เสียงที่เกิดขึ้นกลางดึกอาจจะเป็นเรื่องที่แปลกๆหน่อยแต่ถ้าคุณรู้ตัวล่ะว่าเสียงนั้นไม่ควรจะเกิดขึ้นเสียงกระทะหล่นเสียงของ animatronic เสียงการเดินย่องมาอย่างช้าๆและส่วนตัวเสียงที่กระตุ้นหลังผู้เล่นมากที่สุดสำหรับผมก็คือเสียงนี้ครับ แต่ว่านั่นเป็นทั้งหมดจริงๆเหรอความน่ากลัวคือสิ่งที่แบกเกมนี้มาตลอดเลยเหรอถ้าถามผมผมว่ามันไม่ใช่อะ่ะ แล้วถ้ายิ่งคุณถามแฟนๆแฟนๆก็จะบอกว่าเกมภาคหลังๆเนี่ยยิ่งความน่ากลัวนี่หายไปหมดเลยแล้วก็ส่วนตัวนะส่วนตัวหัวเบาดีเฟสิกแม่งน่ากลัวกว่าเยอะว่ะผมจึงคิดว่านี่ไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ทําให้แฟรนชายนี้อยู่ต่อจนถึงทุกวันนี้นั้นเราคงต้องไปมองส่วนอื่นกันแล้วอย่างเช่นทุกท่านเตรียมพร้อมกันหรือยังส่วนผมเน่พร้อมอยู่แล้วครับ ที่ชูกูนี่พร้อมล้วนะลายโดเรมอนเด็กๆยุคนั้นอาจจะยังไม่เข้าใจว่าการที่ทุกครั้งที่เกมออกมาใหม่เนี่ยแล้วแฟนดอมต้องมานั่งเรียบเรียนเนื้อเรื่องให้เกมมันใหม่่ะมันคือเสน่ห์ของเกมนี้จริงๆนะเกมแรกของแฟนชายเหรอแน่นอนตามเนื้อเรื่องแล้วนี่คือเกมภาค3เกมภาค5าเหรอใช่แล้วตามเนื้อเรื่องของแฟนชายนี่คือเกมภาค2เกม VR spin off ที่ดูไม่มีอะไรเกี่ยวซีรีส์เลยเหรอแน่นอนนั้นทำให้รอเกมต่อไปนั้นอ้างอิงมาจากเกมนี้80%ดีกว่าถึงจะดูซับซ้อนแต่ทุกครั้งที่เกมออกมาแล้วคนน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 นใใแฟดอมัััั้ช่่่่วยยกกงงเเเรรรีบืห มันสนุกจริงๆนะแล้วส่วนตัวในเรื่องของเกมเนี่ยผมก็ว่ามันทําออกมาสนุกอยู่พอตัวเลยนะเผื่อทุกคนไม่เห็นภาพผมจะมาเล่าในเรื่องเกมนี้ให้ฟังคร่าวๆเลยกันวิลเลียนอัฟตันย้ายมาจากอังกฤษกับเมียและลูกของเขาอีก3คนมาอยู่ที่อเมริกาดินแดนแห่งเสรีภาพได้ทําการเมคเฟร์กับเพื่อนที่ชื่อว่าเฮนรี่ที่มีลูกสาวอยู่1คนทั้งสองคนเนี่ยตัดสินใจทําร้านชักเกนชีสมันบีโดยมีจุดเด่นคือหุ่น2ตัวนี้การที่มีหุ่นกับปิซนั้นแน่นอนว่าเป็นคราชแกลที่ดีมากๆททททํํําาาาาใหห้้้ธุุรรรกกิิิจนนนนััเเตตตบโแแลวววยฟชชสพพออมม่่่่่ีีื ก,กลับมาที่2เพื่อน,นักธุรกิจเฮนรี่ได้ทำพับเพดหุ่นแอนิเมทรอนิกเพื่อมาดูแลความปลอดภัยของลูกสาวของเขาส่วนวินเลียมก็อยากฆ่าเด็กนวันหนึ่งที่ฝนตกหนักลูกสาวของเฮนรี่นั้นถูกขังไว้ด้านนอกร้านส่วนพับเพดนั้นก็โดนขังไว้ในกล่องทาให้วินเลียมที่ได้โอกาสนั้นก็ได้ทาการลงมือ <c oughs> ลูกสาวของเฮนรี่หลังจากนั้นไม่นานวิญ,ญญาณของลูกสาวของเฮนรี่ก็เข้าไปสิงอยู่ในพับเพดหลังจากเหตุการณ์นี้เองทําให้เฮนรี่นั้นก็ได้ทําการ ณเวลาต่อมาไมค์ลูกชายคนโตกับอีวานน้องชายคนกลางของวินเลียมนั้นได้ทําการเฉลิมฉลองงานวันเกิดของอีวานในงานวันเกิดนั้นมีหุ่นแอนิเมชันนิกซึ่งอีวานเนี่ยกลัวหุ่นแอนิเมชันนิกพวกนี้มากๆไมค์อะ่ะด้วยความที่เป็นพี่ชายที่แสนดีนะครับจึงเอาน้องชายตัวเองเนี่ยไปเล่นแพ็กแมนกับหุ่นตัวนี้นะครับแล้วก็เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้เองวิลเลียมได้สูญเสียลูกชายของตัวเองไปแล้วหนึ่งคน เขาก็คงสํานึกได้แล้วแล้วควรจะเลิกฆ่าเด็กแล้วใช่ไหมล่ะวันนี้ยังไม่มีแผนว่าจะหยุดทํานะครับเพราะมันก็คืองานอดิเรกแล้วมันก็สนุกดีมากทีนี้วิลเรียมครับเลยตัดสินใจจัดแบบแฟมิลี่แพ็คฆ่าเด็ก5คนในร้านแล้วนําไปะยัดใส่ในหุ่นของ โอ๊ยพอพ่อแล้วก็ม totally ี g o เด้น Freddy ด้วยแถมตัวหนึ่งร้านก็โดนปิดครับเพราะปัญหากินศพที่โผล่มาจากคุณแต่ด้วเงินที่เหลือของวินเลี่ยมเขานั้นได้เอาเงินมาเปิดร้านใหม่หรือรู้จักในนามเกมภาค Sister Location แต่รอบนี้นั้นเขาดีไซน์หุ่น Animatronic เพื่อเอามาฆ่าเด็กโดยตรงซึ่งเขาก็ได้ทำการทดลองในวันเปิดร้านครับแต่เสียดายครับลูกค้ารายแรกของหุ่นของเขานั้นก็คือลูกสาวของเขาเองอลิซาเบธ แลร้านก็ปิดตัวลงอีกครั้งหนึ่งหลังลูกตายไป2คนณจุดนี้วิลเลี่ยนก็คงต้องหยุดแล้วใช่ไหมครับ no วิลเลียนได้ส่งลูกคนสุดท้ายของตัวเองไหมเพื่อไปปลดปล่อยวิญญาณน้องสาวตัวเองที่อยู่ในร้านนั้นช่วงแรกก็ไปได้ดีครับจนกระทั่งไม้โดนเครื่องตักไอติมแทงใส่เข้าไปที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเพราะหุ่นแอนิมอลทรอนิกที่ได้อยู่ในร้านนี่ครับได้วางแผนที่จะหนีออกจากร้านไปด้วยกันนะครับจึงรวมร่างกายเป็นสปากเกตตีที่ชูเอ็นนาโดยมีแผนว่าเราจะหลอกล่อไม้ให้เข้ามาเอาเครื่องใน <No. S 2> จนกระทั่งทุกคนนึกได้ว่าร่างกายของคนเรานะครับเน่าถ้าไม่มีอวัยวะอยู่ด้าไในหลังจากนั้นครับเอ็ดนายก็ออกมาจาการ่างกายครับเพราะว่าร่างกายมันเน่าเกินไปส่วนร่างของไม้นะครับด้วยสาเหตุบางอย่างก็ยังรอดอยู่นะครับตัดภาพมาที่วิลเลียมครับเขาได้ตัดสินใจมาจบคดีกับเด็ก5คนที่เขาเคยฆ่าไว้ครับด้วยการฆ่าอีกรอบหนึ่งแล้วเขาก็โดนวิญญาณของเด็กเหล่านเนี้ยครับตอนจนมุมแล้วหลังจากเขาเข้าไปซ่อนในหุ่นแล้วก็โดนหุ่นล้วตายห่าแล้วก็โดนไฟเผา หลังจากนั้นไม่นานครับก็มีร้านพิซซ่าแฟนชายมาเปิดใหม่นะครับดึงความสนใจตระกูลอัฟตันทั้งบ้านกับแอนิเมทรอนิกที่ยังเหลืออยู่ให้มาสนใจแล้วฮิลลี่ก็โผล่มาฟิลแบบฮ่าๆกูเป็นประธานบริษัทเผาตายหาหมดทุกคนครับแล้วก็จบโดยบริบูนนั่นเองในความจริงมันก็มีต่อนะแต่คือแบบมันยาวอะ่ะ <laughs> ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้คุณก็คงรู้สาเหตุอยู่แล้วแหละว่าทําไมคุณถึงยังติดตามแฟนชายนี้อยู่มันก็มาจากสิ่งเล็กที่เรียกว่านอสต a จิกหรือความคิดถึงมันในอดีตนั่นเองบางครั้งเนี่ยเวลาเราเจออะไรด้านนอกจากโลกที่โหดหลายและดูจะแย่ขึ้นในทุกวันนะ่ะบางครั้งสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดอาจจะเป็นแค่การลงไปนอนอยู่บนเตียงแล้วก็นั่งดูชายสีม่วงฆาตกรรมเด็กยัดใส่หุ่นแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วจริงไหม <laughs> พอเลยพอเลยกูยทำให้แฟนแอปดีไม่ได้พอชัดค่ดับคลิปจบแล้วขอบคุณนะครับที่ดูจนถึงตอนนี้ถ้าคุณยังดูอยู่นะก็นี้เลยผมอยากจะบอกขอบคุณแฟนอาร์จากคุณยูมินะครับผมที่เขาวาดรูปผมตอนไลฟ์เดียวตะลุนขอบคุณมากนะครับชอบมากจุบ๊บๆเลยจุบ๊บๆอ๋อแล้วก็อยากขอบคุณเมมเบอร์ที่ผมจ้างไว้ไม่คิดว่าจะมีคนสมัครจ้างไว้เล่นๆมีคนสมัคร ที่เลี้ยงข้าวมันไก่มาสีคนขอบคุณไอซ์คุงอาเ่นซามะอัสเจรีภูมิใจนาจาแล้วก็ออกัสขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้มีแค่นี้แหละบ๊ายบาย